ยายข้างกระทะกันเด้อ เอ้ยมันดังปกบ่วะดิ ยายสิผัดปลาดุกพริกแกงเด้อบัดนี้เด้อเอาพริกลงก่อนจวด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 ลงไป จวดลงไป อ้าวปลาดุกตามไป ผัดปลาดุกเครื่องแกงใต้ เออ ไปกวนแต่ยาย ตาหินมีอยู่ เดี๋ยวจะดังแน่ เฮ้ย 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 น้ำใส่กันด้วยกันดำยอกันโอ้ยควรกัดก่อนน้ำยอกันได้จังด้วยเด้อดู ว่า ผัดไปเรื่อยๆผัดไปเรื่อยๆ เอาไฟแห้งเลยเอาไฟแห้งเลยแบบนี้ ไฟแห้งเลย ผัดไปเรื่อยๆเลย ตอนสุดท้ายค่อยโรยใบมะกรูด เครื่องแกงใต้ เดี๋ยวขอผงชูรสใส่ก่อนสักหน่อย ขอผงชูรสใส่เด้อทีนี้ ขอน้ำตาลด้วย ก็ เอาไปเรื่อยๆก่อน น้ำพริกแกงนั่นแหละเหยาะลงไป แล้วก็ใส่น้ำแล้ว ใส่อีกก็ เดี๋ยวจะบึกไว้ก็น้ำ ขั้นตอนต่อไปยายเติมน้ำก่อนเด้อเพื่อปลาให้ปลามันสุก บ่มีน้ำปลาก็สิบ่สุก เดี๋ยวรอมันก่อนว่ามันพอดีบ่ เออ เออเอาอีกจักหน่อยก่อนเพื่อปลามันสิเปื่อย ปลาดุกอยู่นี่มันเป็นปลาช่อน ปลาดุก เครื่องแกงใต้ อ้าวฝาปิดโอ้ยล้างก่อน ไม่ล้างเราไม่ใส่แล้วเราไม่ใส่แล้วขอล้างฝาก่อนสักนิด มันไม่สะอาด ยายล้างฝามันแล้วยายจะปิดตึ๊บบายเออ ยายอ่ายายเปิดเบิ่งก่อนเด้ออู้ปุ๊บปุ๊บปุ๊บดีดี
สุกไป
แม่คือจะเผ็ดแท้เนาะผัดเผ็ด
สุกไป
ผัดบอจักหน่อยก่อน ผัดเครื่องแกงปลาดุก เดี๋ยวจักหน่อยก็จะชิม เอากันตอนต่อไปยายหยิบโรย ใบมะกรูด โรยใบมะกรูด ใบมะกรูดใส่กับพ่อแล้ว เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวขอชิมก่อนขอชิมก่อนเอาว่าอร่อยไหมมันไม่พออะไรมันบ่พอหยังเดี๋ยวช้อนชิมก่อนเด้อเดี๋ยวเด้อ ชิมมันก่อนนะ เดี๋ยว ขอหวาน พอน้ำตาลกับผงชูรส ก็พอแล้ว พอ ยังไม่ถึงเถียดดีปานใด อ้าว สุกแล้ว ยายจะปรุง เด้อไว้กินข้าวน้ำกันเด้อนี่สุกแล้วเรียบร้อยกินข้าวแดงน้ำกันกับข้าวเจ้า หาผักใส่เนาะมากินกับเนาะ ผัด ปลาดุกผัดเครื่องแกงปลาดุก ผัดเครื่องแกงปลาดุกเด้อ มากินน้ำกันเด้อ กินข้าวแรง